เอาละยังไงลิเวอร์พูลเชลซีเล็งลูกชายอดีตแซมบ้าแมนเชสเตอร์ซิตี้นะ เอาแล้วเมื่อเกิดอะไรขึ้นเมื่อสื่อผู้ดีบอกว่าเผยซาร่าอาจจะลาลิเวอร์พูลหลังจบฤดูกาลในครั้งนี้ก็เป็นได้ เอาแล้วนักเตะเองก็ไม่พอใจเมื่อสล็อตตัดสินใจยากหันเคียซ่าในศึก ซี แอล ในครั้งนี้ มีการรายงานข่าวบอกว่าโกนาเต้แจ้งกับลิเวอร์พูลว่าเขาจะไม่ต่อสัญญาฉบับใหม่กับด้านของฝั่งลิเวอร์พูลนะ
I wanna take you to a place not very far from here.
ก่อนที่จะรับฟังข่าวลิเวอร์พูลแฟนๆช่วยกดไลค์กดแชร์และกด Subscribe กับผมกันด้วยนะครับเดี๋ยวผมจะเอาข่าวลิเวอร์พูลนั้นมาเสิร์ฟให้ถึงเตียงนอนกันเลยทีเดียว โดยงานนี้ลิเวอร์พูลกับเชลซีกำลังให้ความสนใจในการที่จะคว้าตัวโรบินโญจูเนียร์ลูกชายของโรบินโญอดีตดาวเตะคนดังบารุ่นทัฟตามการรายงานข่าวของบรูอิสติลนักข่าวจากคณะของเดลี่เมลสื่อของอังกฤษโดยแข้งวัยสิบปีรายนี้เป็นผลผลิตจากอะคาเดมี่ของซันโตสเขาเคยเล่นเป็นกองหน้าในฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า และเจ้าตัวนั้นก็ได้ลงเล่นในเกมทีมชุดใหญ่ของซันโตสไปแล้วมากถึง สาม นัดเพียงแต่ว่าเป็นฐานะตัวสำรองทั้งหมดในครั้งนี้เท่านั้นและยังคงทำประตูไม่ได้เลยในครั้งนี้ทางนี้มีการรายงานข่าวบอกว่าลิเวอร์พูลและก็เชลซีนั้นถึงขั้นส่งแมวมองของพวกเขาไปดูฟอร์มของโรบินโญจูเนียร์ที่สนาม หลายครั้งด้วยกันโดยเป็นที่เชื่อกันว่าโรบินโญจูเนียร์นั้น มีสัญญากับซันสโตสจนถึงช่วงเดือนเมษายนปี สองพันยี่สิบเจ็ด ในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เอาละยังไง Mohamed Salah ตัวดาวยิงตัวเก่งของลิเวอร์พูลอาจตัดสินใจย้ายออกจากด้านของถิ่นแอนฟิลด์หลังจบฤดูกาล สองพันยี่สิบห้า ตามการรายงานข่าวของฟุตบอลอินไซเดอร์สื่อชื่อดังของอังกฤษโดยมีการเปิดเผยบอกว่าหงส์แดงลิเวอร์พูลมองเห็นความเป็นไปได้ที่แข้งอียิปต์บริษัทเปียรนี้จะพิจารณาทางเลือกใหม่ในช่วงซัมเมอร์โดยหนึ่งในจุดหมายปลายทางที่ถูกพูดถึงอย่างต่อเนื่องเพื่องก็คือนะฮะซาอุดิอาระเบียลีกที่เคยมีข่าวเชื่อมโยงกับซาร่าตลอด หนึ่งถึงสอง ปีในครั้งนี้ที่ผ่านมา โดยพร้อมกันนี้ลิเวอร์พูลก็เริ่มมองหาตัวแทนไว้ล่วงหน้าโดยมีชื่อของไมเคิลโอริเซ่ปีกความเร็วสูงของบาเยิร์นมิวนิกซึ่งเคยสร้างผลงานโดดเด่นกับทางด้านของคริสตัลพาเลซเป็นหนึ่งในตัวเลือกในครั้งนี้สำหรับซาร่านั้นย้ายจากโรม่าผสมเสื้อหงส์แดงตั้งแต่ช่วงปี สองพันสิบเจ็ด ลงเล่นไปแล้วมากถึง สี่ร้อยห้า นัดยิงไปทั้งสิ้น สองร้อยสี่สิบหก ประตูและก็ทำไปอีก หนึ่งร้อยสิบสี่ แอสซิสต์พาทีมคว้าแชมป์พรีเมียร์ลีกสองสมัยยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกยูฟ่าซุปเปอร์คัพสโมสรโลก เอฟ เอ คัพและก็ลีกคัพอย่างละหนึ่งสมัยในครั้งนี้เพิ่มเติมนั่นเองนะ เอาละยังไงเมื่ออาร์เน่ สล็อตนายใหญ่ลิเวอร์พูลยอมรับนะว่าการตัดชื่อเฟเดริโก เคียซ่าจากชุดลุยศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสเป็นการตัดสินใจที่ยากที่สุดนับตั้งแต่ที่มาคุมทีมและนักเตะเองก็ไม่พอใจแต่ยังต้องอตอบสนองในแบบที่โค้ชอยากจะเห็นนั่นคือการพร้อมทุ่มเทเต็มที่ในบอลลีกและก็บอลถ้วยภายในประเทศหลังลิเวอร์พูลประกาศรายชื่อ ยี่สิบสอง นักเตะที่จะใช้ทำศึกยูฟ่าแชมเปี้ยนลีกรอบลีกเฟสปรากฏว่าเครซ่าและลูกทีมชาติอิตาลีถูกหันชื่อออกไปแม้จะเป็นแข้งซีเนียร์และก็เพิ่งทำประตูให้กับทางทีมในเกมพรีเมียร์ลีกนัดเปิดฤดูกาลโดยถูกแทนที่ด้วยบริโอ เอ็นโกโบฮาปีกดาวรุ่งในครั้งนี้ทางนี้ทางด้านของฝั่งสล็อตได้เปิดใจถึงการตัดสินใจในครั้งนี้โดยยอมรับนะว่าเป็นหนึ่งในเรื่องที่ยากที่สุดเลยนับตั้งแต่ที่เข้ามาคุมทัพที่แอนฟิลด์การบอกนักเตะว่าไม่ได้ลงเล่นมันก็ยากพออยู่แล้วแต่การตัดชื่อออกจากทางทีมไปเล่นนั้นเลยนั้นยากยิ่งกว่าสล็อตได้กล่าวก่อนเกมพบกับเบิร์นลีผมได้อธิบายเหตุผลให้เขาฟังเขาเองก็ไม่พอใจสักเท่าไหร่นักแต่เขาก็เข้าใจถึงสิ่งที่เรานั้นตัดสินใจสาเหตุหลักนั้นมาจากกฎของยูฟ่าที่อนุญาตให้ลงทะเบียนนักเตะที่ไม่ใช่โฮมกรนได้เพียงแค่สิบรายส่งผลให้นักเตะนั้นต้องมีการตัดแข้งบางคนออกไปและเคียซ่าก็คือในผู้ที่โชคร้ายแม้เขาจะมีบทบาทในพรีเมียร์ลีกสามนัดแรกรวมถึงการยิงประตูสำคัญใส่บอร์นมัธในครั้งนี้ก็ตามโดยสล็อตยังเปิดเผยอีกว่าปีกวัชการนี้ตอบสนองในแบบที่โค้ชอยากเห็นเขาบอกว่าจะขอสู้เต็มที่ในลีกและก็บอลถ้วยและเขาเองก็แสดงให้เห็นแล้วว่าในการซ้อมว่าพร้อมจะช่วยทีมในทุกโอกาสที่ได้รับในครั้งนี้สำหรับหน้าของฝั่งเคียซ่าที่สวมเสื้อเบอร์ สิบสี่ ของทีมจะได้โฟกัสกับพรีเมียร์ลีกและก็ฟุตบอลถ้วยในประเทศไปจนถึงอย่างน้อยก็ช่วงเดือนกุมภาพันธ์โดยเจ้าตัวนั้นเพิ่งจะปฏิเสธการรับใช้ทีมชาติอิตาลีช่วงพักเบรกเพื่อที่จะมุ่งมั่นพิสูจน์ความฟิตและความสำคัญของตนเองกับลิเวอร์พูลแม้ว่าจะผิดหวังที่ช่วยลงเล่นในเวทียุโรปในช่วงแรกแต่บทบาทของเกียร์ซ่ายังอาจจะกลายเป็นกุญแจสำคัญในการที่จะหมุนเวียนนักเตะท่ามกลางโปรแกรมหนักหน่วงของหงส์แดงในช่วงซีซั่นนี้ อะไรยังไงอิบราฮิมาโกนาเต้กลายเป็นหนึ่งในชื่อที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในตลาดซื้อขายนักเตะของยุโรปไปแล้วในครั้งนี้นะเมื่อกองหลังชาวฝรั่งเศสของลิเวอร์พูลตัดสินใจครั้งสุดท้ายที่จะไม่ต่อสัญญากับทางของฝั่งเดอะเรดตามการรายงานข่าวของทางเดอะฟิชเจอร์เจส โดยข่าวนี้กระทบอย่างหนักที่แอนฟิลด์ซึ่งการอิบราฮิมาโกนาเต้เองก็ถูกมองว่าเป็นส่วนสำคัญของระบบป้องกันและการปฏิเสธต่อสัญญาของเขาบีบให้สโมสรอังกฤษต้องยอมรับการจากไปของเขาทันทีโดยกองหลังในวัยสิบปีรายนี้กำลังมองหาการก้าวสำคัญในอาชีพของเขาอิบราฮิมาโกนาเต้ได้เปิดไฟเขียวให้กับเรอัลมาดริดแล้วซึ่งก็จะเซ็นสัญญากับเขาฐานะที่เป็นฟรีเอเจนต์ในช่วงหน้าบรอนนาข้อตกลงกับสโมสรสีขาวรวมถึงสัญญาจนถึงปี สองพันสามสิบเอ็ด ด้วยวิธีนี้อิบราฮิมาโกนาเต้จะได้เป็น ส่วนหนึ่งของแนวรับของเมเรงเก้เป็นเวลา หก ฤดูกาลถัดไป โดยเฟอร์ตินโน เปเรสกำลังดำเนินการกลยุทธ์อีกครั้งการซื้อตัวอิบราฮิมาโกนาเต้โดยที่ไม่เสียค่าตัวถือเป็นการเสริมทัพระดับโลกโดยที่ไม่กระทบต่อฐานะทางการเงินของสโมสร โดยการตัดสินใจย้ายออกจากอังกฤษของนักเตะเนี่ยไม่ใช่เรื่องที่คาดไม่ถึงอิบราฮิมาโกนาเต้เฝ้าคิดถึงอนาคตของตนเองมาแล้วหลายเดือนและให้ความสำคัญกับการย้ายไปสเปนเป็นอันดับแรกในครั้งนี้ที่ลิเวอร์พูลข่าวนี้นำมาซึ่งความผิดหวังอิบราฮิมาโกนาเต้พิสูจน์ตนเองจนกลายมาเป็นหนึ่งในเซนเตอร์ที่ไว้ใจได้ที่สุดของทีมโดยที่ลงเล่นในพรีเมียร์ลีกและก็แชมเปี้ยนลีกอย่างสม่ำเสมอซึ่งเรอัลมาดริดก็ค้นพบว่าพวกเขาเองนั้นคือผู้เล่นที่เหมาะสมที่สุดในการสร้างเสริมความแข็งแกร่งให้กับแนวรับอิบราฮิมาโกนาเต้ ผมประสานความแข็งแกร่งทางร่างกายเข้ากับการกระจายบอลที่ดีซึ่งเป็นทางด้านของทางฝั่งคุณสมบัติที่เหมาะกับชาวมาร์ตินเป็นอย่างยิ่งนักข่าวชาวฝรั่งเศสจะก้าวสู่จุดสูงสุดของวุฒิภาวะทางกีฬาด้วยวัย ยี่สิบหก ปี ซึ่งอิบราฮิมาโกนาเต้อยู่ในสถานที่ที่เหมาะสมที่สุดที่จะทุ่มเทอย่างเต็มที่ให้กับสโมสรอย่างเรอัลมาดริดซึ่งเป็นที่ชื่อเรื่องของมาตรฐานในการเล่นที่เรียกว่าเข้มข้นสุดขีดโดยทีมขาวจะตอบรับผู้เล่นที่คุ้นเคยกับการลงแข่งขันในระดับที่สูงสุดอิบราฮิมาโกนาเต้มีประสบการณ์ในสนามที่มีความกดดันค่อนข้างจะสูงในยุโรปในครั้งนี้ก็ว่าได้การย้ายทีมในครั้งนี้ทำให้เรานั้นนึกถึงกรณีที่คล้ายคลึงกันคือการมาถึงเบนาเบลแบบไร้ค่าตัวสำหรับอิบราฮิมาโกนาเต้นี่คือโอกาสอันยากที่จะแสนต้านทานที่ได้สวมเสื้อหน้าประวัติศาสตร์ของเขาโดยแฟนบอลมาดริดเองก็ตั้งตารอคอยการมาถึงของแข้งชาวฝรั่งเศสรายนี้อย่างใจจดใจจ่อคาดกันว่าอิบราฮิมาโกนาเต้นั้นจะกลายเป็นคู่หูที่ไว้ใจได้สำหรับมิลิเตา ริดิเกอร์หรือว่าฮุยเซนในแนวรับช่วงหน้าร้อนจะเป็นการจุดเปลี่ยนให้อาชีพของเขาอิบราฮิมาโกนาเต้ทิ้งประสบการณ์ที่ลิเวอร์พูลไว้เบื้องหลังและก็เริ่มต้นบทบาทใหม่ในเมืองหลวงของสเปนในครั้งนี้ เอาละยังไงปิ๊งไอเดียเมื่อเสื้อแฟนบอลลิเวอร์พูลรายหนึ่งนะฮะขีดค่าคำว่าอาโนทิ้งไปพร้อมแทนด้วยอีซัก หลังเสื้อลิเวอร์พูลยังคงเบอร์ หกสิบหก ไว้อยู่ในครั้งนี้โดยปิ๊งไอเดียใหม่นะผมไม่ต้องซื้อเสื้อกันเลยเมื่อแฟนบอลหงส์แดงลิเวอร์พูลทีมนางแห่งศึกฟุตบอลพรีเมียร์ลีกอังกฤษเหมือนได้เสื้อใหม่เลยก็ว่าได้หลังจากที่ตัวเขาเองนั้นจัดการดัดแปลงเสื้อด้านหลังบางส่วนเมื่อสะกดคำทำให้ชื่อนั้นถูกเปลี่ยนตัวไป จากนักเตะเก่าไปเป็นชื่อของนักเตะหน้าใหม่ไปโดยปริยาย ซึ่งทางด้านของแฟนบอลรายนี้ขีดคำว่าอาโนเป็นชื่อที่ชื่อของเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนอดีตแบ็คขวาทีมทิ้งไปพร้อมแทนด้วยอีซักซึ่งเป็นชื่อของอเล็กซานเดอร์อีซักกองหน้าคนใหม่หลังเสื้อลิเวอร์พูลแต่ยังคงเบอร์เสื้อ หกสิบหก ในครั้งนี้เอาไว้อยู่นะสำหรับเทรนต์อเล็กซานเดอร์อาโนย้ายไปร่วมทัพรักชุดขาวเรอัลมาดริดด้วยค่าตัว สิบ ล้านยูโรหรือราวประมาณ สามร้อยเจ็ดสิบเอ็ด ล้านบาทขณะที่อเล็กซานเดอร์อิซักเพิ่งจะย้ายจากสาริกาดงนิวคาสเซิลมาด้วยค่าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบห้า ล้านปอนด์หรือราว ห้าพันสามร้อยเจ็ดสิบ ล้านบาทในครั้งนี้ และข่าวที่พูดในวันนี้ก็จบเพียงเท่านี้เดี๋ยวไปเจอกันใหม่คลิปต่อไปขอบคุณทุกคนที่รับฟังกันครับ